สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูก็จะพาทุกคนมาดูต้นไม้นะคะ นี่ลาเวนเดอร์ของหนู ดูสิอีต้นนั้น ความงามของ ไม้ มันแทงแขวะ เฮ้ย เมื่อวานเก็บไป เก็บไปปักหลาย เขาโดนแดดนะเขาโดนแดดแล้วเขาก็แบบตกเยอะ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  อันนี้เป็นเหมือนกันกับต้นนั้นนะแต่ตอนนี้เป็นพันธุ์เล็ก พื้นที่ที่อยู่ในบ้าน แต่นี่เรากันปรุงเขาเรียกอะไร ตัดแต่งเขาอีก ตัวที่ตัดลูกค้าก็มาซื้อไปแล้ว แปลกไหม หนูงงมากคือลูกค้ามาเอาต้นไม้หนู นี่แหละของขวัญอันล้ำค่า จะเอาไปให้ผู้ชาย <laughs> นี่ก็เอามาเปลี่ยนเอาของหนูไป คือ สามสี่ต้นสี่ต้นสี่ต้นได้ คือหนูเอามาตัดไงพี่ คือหนูเอามาตัดแต่งเขานะ ตอนนี้เขาขึ้นขึ้นอย่างนั้นอะ นู่น แม่งลูกค้าอยากได้งงปะ ไม่เห็นไหมเขาออกแล้ว นี่ เอาของหนูนุ่นสวยๆนะดอกใหญ่ๆเต็มอยู่นั่นไม่เอากัน มาเอาที่หนูตัดกิ่งแม่ <laughs>